ขั้นตอนการใช้งานกล้อง Smart Otoscope กับโทรศัพท์มือถือ ทั้งระบบ Android และระบบ iOS สามารถสแกนที่ QR Code จากคู่มือได้เลยนะคะ กดเลือกสำหรับอุปกรณ์ Android กดที่รายละเอียด เลือก Smart Endoscope กดติดตั้ง จากนั้นกดเปิด กดอนุญาต เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะปรากฏหน้าจอนี้ค่ะ เมื่อติดตั้งแอปเรียบร้อย กล้องก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ กดปุ่มเปิดกล้องค้างไว้ แบตเตอรี่เต็มจะขึ้น 4 จุดแบบนี้นะคะ เปิดแอปที่ติดตั้งไว้ กดเครื่องหมายบวก เลือก Wi-Fi Otoscope จากนั้นกด Next Step เลือก Wi-Fi Setting กดเลือกเครือข่าย Smart Otoscope กดไม่ กลับไปแอปที่ติดตั้งไว้ เมื่อกล้องและโทรศัพท์เชื่อมต่อกันแล้ว จะปรากฏคำว่า Connect สีเขียว ขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเลือก Capture Your First Video ค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพโชว์ที่หน้าจอมือถือแล้วนะคะ ฟังก์ชันการทำงานก็จะมี วิดีโอ Photo และแกลเลอรี่ค่ะ เลือกบันทึกวิดีโอ กดอนุญาต เลือกบันทึกวิดีโออีกครั้ง กดบันทึกวิดีโอ เมื่อโฟกัสตำแหน่งที่ต้องการได้แล้ว กดหยุดค่ะ คลิปจะถูกเก็บทั้งในแกลเลอรี่แอป และในเครื่องโทรศัพท์ค่ะ ไปที่แกลเลอรี่ เลือกวิดีโอ แล้วกดแชร์ค่ะ กดที่ Wi-Fi Setting เพื่อกลับไปเลือกเครือข่ายหลัก จากนั้นกดเชื่อมต่อ กลับไปที่แอปเพื่อแชร์วิดีโอที่บันทึกไว้ ให้เลือกแชร์วิดีโอไปที่ LINE การดูแลรักษากล้อง สามารถใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดได้ทั้งตัวกล้องเลยค่ะ เมื่อพบว่ากล้องเกิดภาพเบลอ ภาพไม่ชัด ก็ให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดที่เลนส์ได้ค่ะ